บ้านดอนผักเสี้ยน หมู่ที่ 1 ตำบลจระเข้ใหญ่ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นหนึ่งใน 11 ชุมชนจาก 10 อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นกรณีศึกษาการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชน สภาพปัญหาด้านยาเสพติดของชุมชนบ้านดอนผักเสี้ยนนั้น เริ่มต้นมาตั้งแต่การแพร่ระบาดของยาม้าที่เข้ามาสู่ชุมชน ในเวลาต่อมาชาวบ้านเรียกยาม้าว่ายาบ้า โดยผู้เสพยาม้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใช้แรงงาน ยังไม่เป็นที่แพร่หลายของชาวบ้านในชุมชน เนื่องจากยาม้าหาซื้อยาก หลังจากนั้นก็มีการนำยาม้าเข้ามาเสพในชุมชน โดยกลุ่มแรกที่เข้ามาเป็นผู้เสพ ส่วนใหญ่จะเป็นวัยผู้ใหญ่ที่มีการสูบบุหรี่มาก่อนแล้ว จากนั้นถึงค่อยๆแพร่กระจายเข้าไปสู่วัยรุ่น และวัยทำงานของชุมชน โดยเฉพาะวัยรุ่น ซึ่งได้กลายเป็นผู้เสพหน้าใหม่ สาเหตุส่วนใหญ่ที่เข้ามาเสพยาเสพติด คือความอยากรู้อยากลอง การชักชวนของเพื่อน การขาดความยับยั้งชั่งใจ รวมถึงบางส่วนเกิดจากประสบกับปัญหาครอบครัวและขาดการศึกษา ภายหลังที่รัฐบาลมีนโยบายกวาดล้างยาเสพติดในประเทศ ชุมชนบ้านดอนผักเสี้ยน ก็มีการจับกุมผู้ค้าภายในชุมชน รวมถึงการนำตัวผู้เสพยาเสพติดเข้ารับการบำบัด รักษา ฟื้นฟู และยังมีการประชาสัมพันธ์ถึงโทษของการเสพยาเสพติดภายในชุมชน ทำให้จำนวนผู้ค้าและผู้เสพภายในชุมชนมีจำนวนลดน้อยลง ประกอบกับผู้นำชุมชน มีการติดตามการแก้ไขปัญหายาเสพติดของชุมชนอย่างต่อเนื่อง
การจัดการปัญหายาเสพติดนะครับ ก็ร่วมกับชุมชนนะครับ โดยชุมชน เป็นหูเป็นตาให้กับผู้นำหมู่บ้านนะครับสอดส่องดูแลเกี่ยวกับ พฤติกรรมของคนในหมู่บ้าน และคนนอกหมู่บ้านที่เข้ามามั่วสุมในบ้านของเรา ก็อย่างแรกคือการตักเตือนก่อนครับผม ถ้าเกิดว่าไม่รุนแรงแค่ตักเตือนครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ อย่างที่หมู่บ้านเนี่ยถ้าคนไหนที่ว่างงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการพายเรือนะครับ ใช้กีฬาเข้ามามีส่วนร่วม ในการดูแลแก้ไขป้องกันยาเสพติด คือการชักนำของเราเนี่ยก็คือว่า เรามีผลงานเกี่ยวกับการออกไปพายเรือนะครับ เพราะว่าเรามีกลุ่มของเราเนี่ยซึ่งเป็นแบบอย่างให้กับ คนทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคนในหมู่บ้านหรือคนนอกหมู่บ้านของเรานะครับ พอรู้ว่าการพายเรือไปแล้วได้ออกกำลังกาย และได้เงินมาจุนเจือครอบครัวนะครับ เขาก็อยากมาร่วมกับกลุ่มของเรา CPTX เนี่ย คือการบำบัดโดยชุมชนเป็นศูนย์กลางเนี่ย เริ่มต้นเราไปดูโครงการของเขามาก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้เกี่ยวกับข้อมูลและก็วิธีทำนะครับเราก็ไปดูหมู่บ้านที่เขาทำอยู่นะครับและเราก็มาปรับปรุงใช้กับหมู่บ้านของเรานะครับก็เริ่มต้นจาก การสร้างเครือข่ายในหมู่บ้านนะครับ ชวนเชิญ ให้ผู้เสพยาเนี่ยที่อยากจะเลิกยาเนี่ยเข้ามาร่วมกลุ่มกับหมู่บ้านของเรานะครับโดยที่เราเนี่ยจะให้ความร่วมมือด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพการเลิกยา นะครับ เมื่อทำไปแล้วเนี่ย ในบ้านของเราเนี่ย จากที่มีคนเสพหลายๆคน มีเยาวชนเสพเนี่ย พอเราทำเข้าไปเราให้ความรู้กับเขา เราเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ เราสามารถช่วยให้เขาเนี่ย เลิกยาได้ จากที่เคยแบบ ติดต้องเสพยาทุกวันนะครับพอเราเขาเริ่มเข้าไปพูดคุยกับเขาเริ่มชักทางเขาเนี่ยให้เขาเนี่ยเข้ามาร่วมกลุ่มกับเราเนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ยมีอยู่1รายธรรมดาเนี่ยคือเสพทุกวันเลยนะครับอายุ53ปีแล้วนะครับ คือเขาคิดว่าถ้าเขาเสพเนี่ยเขาก็จะมีกำลังสามารถทำงานได้ นะครับก็ให้เขามาร่วมกลุ่มกับเราว่าถ้ามาเข้าร่วมกับเราเนี่ยเราจะแนะนำทางอาชีพให้เขาเนี่ย ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการที่ว่าจะต้องไปทำงานกลางคืนก็ให้ทำงานกลางวัน ก็จะช่วยในการลดยาเสพติดได้ ความสำเร็จนะครับ ตัวชี้วัดก็คือ พฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากที่เคยเนี่ยกลางคืนเนี่ยเคยออกหาปลาหามรุ่งหามค่ำนะครับก็ นอนก็คือก็เริ่มมีการพักผ่อนที่เพียงพอเพราะว่า หมู่บ้านของเราเนี่ยให้เขาเนี่ยไปทำงานก็จะมีนายจ้าง ก็คือหว่านอาหารกุ้งก็มีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย เขาใช้ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยออกหาปลา จนเช้าแล้วก็เสพยาด้วย จนปัจจุบันเนี้ย พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปก็คือหน้าตาเริ่มสดใสขึ้น พูดจาชัดขึ้น และก็กล้าเผชิญหน้ากับผู้คนในชุมชน จุดแข็งของเราก็คือชุมชนเราเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ก็มีครอบครัวที่เข้มแข็งผู้นำเข้มแข็ง การศึกษาก็มีส่วนสำคัญเพราะว่าหมู่บ้านของเรานะครับได้รับการศึกษาที่เพียงพอเพราะว่าเรามีโรงเรียนขยายโอกาสนะครับเด็กสามารถจบเรียนม.3 ได้แล้วก็มีแนวโน้มในการเรียนต่อที่สูงขึ้นเยอะ จากเมื่อก่อนเนี่ยที่ว่าแทบจะไม่มีใครเรียนต่อม.4 ม.5 หรือสายอาชีพเลย การแพร่กระจายของยาเสพติดก็คือว่าหมู่บ้านเราเนี่ยมันเข้าได้หลายทางมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางน้ำหรือมาทางท้องทุ่งนาทางธรรมชาตินะครับไม่ใช่เพียงแต่เข้าทางหลักของหมู่บ้านนะครับแต่ว่าหมู่บ้านเราเนี่ยมันมีคันนาและมีลำคลอง ทำให้พวกนี้คือสามารถ เล็ดลอดเข้ามาทางสายตรงนี้ได้ ปัญหาตอนนี้ยังไม่พบ นะครับตอนนี้ยังไม่พบเลยเพราะว่าทุกคนในชุมชนเนี่ยก็เป็นหูเป็นตาให้เรา คือบอกได้เลยว่า ชุมชนของเราเนี่ยทุกคน ดูแลใจใส่ซึ่งกันและกันพูดคุยกันนะครับส่วนใครที่มีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดด้านอื่นๆเราก็มาคุยกันได้ในเวทีประชาชนของหมู่บ้านนะครับคือเด็กเนี่ยในหมู่บ้านของเราเนี่ยเขามีกิจกรรมของเขาอยู่แล้ว นะครับโดยที่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องไปเอากิจกรรมให้เขาเลย คืออย่างแรกกลับมาเนี่ยเขาก็ทำงานบ้านของเขา แล้วก็มีจักรยานเขาก็จะมาปั่นเล่นกันออกกำลังกายบริเวณในหมู่บ้านของเรา นะครับเพราะว่าหมู่บ้านเราเนี่ย รถมันไม่พลุกพล่านเพราะมันเป็นซอยตัน นะครับส่วนใหญ่เด็กจะใช้เวลาว่างเนี่ยเกี่ยวกับการออกกำลังกาย แล้วก็การเล่นพื้นบ้าน งบประมาณของปปส.ภาค 7นะครับก็คือหมู่บ้านเราเนี่ย ทำโครงการผ่านระบบ CBTX ได้ของงบประมาณเข้าไปให้คือมีวิทยากรเนี่ยเข้ามาให้ความรู้กับหมู่บ้านของเราจำนวน2วันนะครับก็จะมี เจ้าที่ตำรวจสภ.บางปลาม้า สาธารณสุขอำเภอบางปลาม้าแล้วก็เจ้าที่ฝ่ายปกครองในอำเภอบางปลาม้าแล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านครูกศน.ก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านยาเสพติดและการประกอบอาชีพและก็ ความรู้ด้านกฎหมาย นะครับ อย่างแรกเลยต้องมีใจก่อน นะครับถ้าไม่มีใจเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีการทำได้นะครับ1ผู้นำมีใจ2ชาวบ้านเอากับเราไหม ถ้าชาวบ้านเอากับเราเนี่ยยังไงเนี่ยปัญหาเราเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ไม่มากก็น้อย ไม่จำเป็นต้อง 100% นะเอาแค่แบบ 99% ก็พอนะครับ ถ้าชุมชนเราเข้มแข็งเนี่ย เราสามารถเนี่ยต่อสู้กับ ปัญหาต่างๆ ไม่จำเป็นต้องยาเสพติดนะครับปัญหาต่างๆในหมู่บ้านเนี่ยถ้าเรามีความเข้มแข็งกันผู้นำเข้มแข็งชาวบ้านเข้มแข็ง ร่วมไม้ร่วมมือกันเราก็สามารถเอาชนะปัญหาได้